ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Toyota Hilux Revo 2026 กระบะรุ่นใหม่ที่ยังคงครองถนนด้วยการผสมผสานระหว่างพลัง ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำสมัยโตโยต้าได้ยกระดับมาตรฐานขึ้นอีกครั้ง ทำให้ Hilux ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะสำหรับงานหนัก แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและความแกร่งในเวลาเดียวกัน ตั้งแต่แรกเห็น Hilux Revo 2026 ก็สะกดทุกสายตาด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดุดันกว่าเดิม ไฟหน้าเลดที่คมชัดและเส้นสายตัวถังที่แข็งแรงทำให้รถคันนี้มีพลังบนท้องถนนอย่างแท้จริง รายละเอียดเมทัลลิกเส้นโค้งที่ลงตัวและทรงที่บึกบึนช่วยเสริมความหรูหราทำให้ไม่ว่าจะอยู่บนถนนในเมืองหรือเส้นทางออฟโรด รถคันนี้ก็ยังคงดูโดดเด่นล้ออลลอยพรีเมียมและฝากระโปรงหน้าที่ออกแบบอย่างเฉียบคมยิ่งตอกย้ำบุคลิกที่ทั้งแกร่งและหรูในเวลาเดียวกัน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบว่า Hilux คันนี้ไม่ได้มีดีแค่ความแข็งแรง แต่ยังให้ความสะดวกสบายอย่างเต็มที่ ห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขวางและทันสมัย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างไร้รอยต่อ ให้คุณควบคุมระบบนำทางเพลงและการตั้งค่ารถได้อย่างง่ายดาย วัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังพื้นที่เก็บของที่จัดวางมาอย่างชาญฉลาด รวมถึงไฟตกแต่งภายในช่วยสร้างบรรยากาศที่หรูหราและผ่อนคลายในการขับขี่ ขีดขีดขีด